อ้าวสวัสดีครับ ก็มาสู่คำถามต่อไปกันเลย โอ้โห บังเอิญ ใช่ที่ไหนเราตั้งใจชัดๆนะฮะคำถามต่อไปก็เป็นคำถามยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจารย์ครับ Facebook มั่วหรือเปล่า เวลาเรายิงโฆษณาออกไปเนี่ยเขาเอาเงินไปใช้เล่นๆหรือเปล่า เขายิงโฆษณาให้เราจริง ๆ หรือเปล่า และทำไมกลุ่มเป้าหมายบางทีมันเพี้ยนๆทั้งทั้งที่เราก็เซตไปถูกต้องหมดทุกอย่างแล้วคำถามง่าย ๆ ก็คือว่าที่เขาถามมาแบบรวบรัดแล้วก็จับความได้เลยก็คือว่า เขารู้ได้ยังไงว่าเราชอบอะไร เขารู้ว่าเราชอบอะไรมาจากที่ตอนที่เราสมัคร Facebook แล้วเรากรอกประวัติไปใช่ไหมคำตอบฮะไม่ใช่ครับ นะฮะผมอธิบายให้ฟังการที่ Facebook จะดูว่าเราชอบอะไร โฆษณาของเราตรงหรือไม่ตรง Facebook ดูลูกค้าจากกลุ่มอะไรครับ ง่ายๆนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือว่าแน่นอนตอนที่เรากรอกสมาชิกนะฮะกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยกรอกอะไรบ้าง ชอบอะไรบ้าง ไม่ชอบอะไรบ้าง อายุเท่าไหร่เรียนจบจากที่ไหน นั่นคือข้อที่หนึ่งนะฮะข้อที่ สอง ก็คือว่า location ของลูกค้า location ของลูกค้าก็คือหมายความว่า สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยโดยปกตินะฮะทำงานที่บริษัทปตทนะฮะทำงานที่บริษัทปตท แต่ว่าแต่ว่าลูกค้า Facebook ก็ถามลูกค้าทุกวันว่าทำงานบริษัทปตทใช่ไหมลูกค้าก็บอกก็ไม่ตอบนะฮะมันจะมีขึ้นมาทุกวันเห็นไหมฮะว่าคุณทำงานบริษัทปตทใช่ไหมลูกค้าก็ไม่ตอบนะฮะลักษณะนี้ Facebook รู้รู้ว่าคุณทำงานปตท เพราะอะไรฮะเพราะคุณจะไปถึงที่ปตทที่วิภาวดีเนี่ยสถานที่ที่เดิมเนี่ยทุกวันตอนเก้าโมงเช้าแล้วออกจากที่นั่นตอนห้าโมงเย็นเขาก็เหมารวมเลยครับว่าคุณคงไม่ไปเที่ยวที่ปตททุกวัน ยกเว้นคุณทำงานที่ปตทแน่นอน เพราะคุณอยู่ใน location เดิมๆนั่งอยู่ในที่เดิมๆเดินวนอยู่ในที่เดิมๆทุกวันนั่นเองเขาก็จะรู้ว่าคุณทำงานที่ปตท ฉะนั้นใครที่ต้องการจะยิงโฆษณาไปหาคนที่ทำงานในปตท คุณก็จะเห็นนั่นเองง่ายๆ กลุ่มที่สามฮะเวลา Facebook จะรู้ว่าคุณชอบเรื่องอะไร เขาจะดูจากประวัติการกด Google ของคุณฮะ คือว่าง่ายๆ ก่อนที่คุณจะเข้า Facebook ถ้าคุณเปิดตั้งแต่คอมตั้งแต่คุณเปิดคอมพิวเตอร์นะ จนถึงคุณเดินคุณเข้า Facebook นะฮะเขาจะรู้เลยว่า คุณกดอะไรบ้างคำว่ากดอะไรบ้างหมายถึงว่าอะไร กดเข้าเว็บไหนบ้าง กด Google แล้วพิมพ์คำว่าอะไรบ้าง นั่นแหละครับ คือความสนใจของคุณนะฮะนี่คือวิธีที่ สาม ที่ทำให้ Google เอ้ยที่ทำให้ Facebook รู้ว่าคุณชอบอะไร วิธีที่ สี่ ก็คือว่าคุณกดไลค์นะฮะเพจไหนบ้าง คุณคอมเมนต์ที่เพจไหนบ้าง และคุณคุยกับเพื่อนคนไหนบ้าง การทำลักษณะนี้จะทำให้ Facebook รู้เลยฮะว่าคุณชอบเกี่ยวกับอะไรจริง ๆ แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าคุณไปกดไลค์เพจก๊อฟขึ้นมาปั๊บแปลว่าคุณชอบก๊อฟไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นฮะแต่คุณต้องกดไลค์เพจก๊อฟและเมื่อเพจก๊อฟส่งข้อความอะไรก็ตามมาหาคุณ หมายถึงว่าเขาลงอะไรก็ตามในฟีดนะฮะคุณต้องกดไลค์ในข้อความนั้นด้วย หมายความว่าง่ายๆ สมมติวันนี้เพจก๊อฟอัปเดตเนื้อหาเกี่ยวกับนักกอล์ฟมือหนึ่งของโลก คุณก็อาจจะคอมเมนต์ในโพสต์นั้นว่าเอ้ยนักกอล์ฟคนนี้ผมก็ชอบนะ ลักษณะนี้จะทำให้ Facebook รู้ว่าคุณเเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ กีฬากอล์ฟเมื่อคนขายอุปกรณ์กอล์ฟเนี่ยยิงคำว่ากอล์ฟมาปุ๊บแน่นอนว่าคุณย่อมได้รับโฆษณานั้นเป็นคนแรกเพราะคุณเป็นแฟนแฟนพันธุ์แท้ของกีฬากอล์ฟนั่นเองนะฮะลักษณะนี้ลักษณะนี้ก็คือคอนเซปต์คร่าวๆที่จะบรรยายได้ว่าคุณเป็นคนที่ชอบอะไรมีลักษณะนิสัยยังไงและก็ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือว่าเพื่อนของคุณฮะถ้าคุณมีกลุ่มเพื่อนที่ชอบอะไรคล้ายๆกันเวลาคุณโพสต์อะไรลงไปใน Facebook คุณมักจะโพสต์เรื่องประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ Facebook ก็จะรู้ว่าคุณน่ะชอบเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะเมื่อเขารู้แล้วว่าคุณชอบเรื่องอะไรเขาก็จะเอาข้อมูลของคุณเนี่ยไปขายให้นักโฆษณาแปลว่าอะไรเมื่อผู้ประกอบการยิงโฆษณาออกมาปั๊บนะฮะแล้วเขาเลือกกลุ่มอย่างเช่นอุปกรณ์กอล์ฟปุ๊บถ้าเกิดว่าคุณเคยเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่ากอล์ฟนะฮะคุณเคยพูดถึงเกี่ยวกับนักกอล์ฟนะฮะคุณเคยโพสต์ลงใน status ว่าวันนี้ออกไปตีกอล์ฟนะฮะคุณเคยกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ให้กับเพจกอล์ฟนะฮะลักษณะนี้แน่นอนว่าคุณจะเป็นกลุ่ม Target เกรด A นะฮะเกรด A เมื่อคนยิงโฆษณาเกี่ยวกับกอล์ฟนะครับในวันนี้เนี่ยก็เป็นการอธิบายเรื่องว่า Facebook เขาเจอเราได้ยังไงและเขารู้ได้ยังไงว่าเราชอบเรื่องอะไรก็หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้ในจุดนี้ไปและถ้าเกิดอยากรู้วิธีการยิงโฆษณา แนะนำว่าไปดูที่เว็บ เดอะบิทออนไลน์ ดอท คอม ก็มีสัมมนาฟรีๆดีมากมายเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็จะมีวิดีโออย่างที่ทุกทุกท่านได้ดูเนี่ยแต่จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบเลยก็หวังว่าทุกคนจะชอบยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับขอบคุณครับ